อ๋อเพื่อนๆเอ้ยนะพาชม เนี่ยใบใบแบบนี้นะ ผมว่าใบ เป็นใบฟักทองน่าจะเป็นใบฟักทองนะ นะฮะ ใช่นะฮะผมว่านะฮะใช่ไหมเนาะใช่น่าจะใช่นะฮะ ไม่ยังไม่ได้ปลูกนะฮะแต่เห็นเขาขึ้นมานะครับโอ้ดอกดูดอกเขาก่อน เพื่อนๆดูดอกเขา อ๋อ อืม นั่นเดี๋ยวดูว่า ดอกสีเหลืองนี่ครับดอกสีเหลือง นะฮะ ดอกสีเหลืองสวยครับ นะ ดูลำต้นเขาก่อนครับนี่ยอดเขาทอดออกมาครับนี่ นี่นะ เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยผมก็ยังไม่ทราบนะเขาเกิดขึ้นเองครับนี่ ยอดเขาเป็นแบบนี้ จะเป็นฟักทองหรือเปล่าครับ นี่ดูดิดูตัวนี้อ๋อนะฮะดูครับนี่ แฟงหรือฟักทองนะเนี่ยโอ้ยหน่อยดูก่อนยังยังไม่ทราบเลยว่าเป็นตัวไหนนะครับ นะฮะ ก็ เขาเกิดเองครับนะฮะอ๋อนี่นี่นี่ นี่เขาลงมาตรงนี้นะครับเครือ นะขึ้นมาขึ้นไปตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวหาลำต้นเขาก่อนเนาะ เขาอยู่ตรงไหนจะได้รู้ นะฮะนี่นี่นี่มานี่ลำต้นเขามาตรงนี้นะฮะ มาเรื่อยๆตรงนี้นี่นี่ อ๋อ ผมว่าต้องเป็นแฟงนะครับ เป็นแฟงฟักแฟงนะฟักแฟงมากกว่านะฮะ ดูเพื่อนๆฮะดูลำต้นครับ อ๋อลำต้นเขาอยู่ตรงนี้เองครับนี่เขาเกิดตรงนี้นะฮะ อ่า ครับโอ้จำได้แล้วเพราะว่าในช่วงก่อนนู้นเราเคย ทานพวกผักแล้วเราก็เอาเมล็ดหว่านไว้นะครับ พอฝนตกมาเขาก็ขึ้นเลยนะฮะดูดูต้นเขาไปตรงนู้นงามครับ อันนี้แฟงครับแฟงนะเป็นแฟง น่าจะเป็นแฟงนะฮะ ลูกเล็กๆเขาถ้าเป็นฟักทองลูกเขาจะเขียวๆใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูลูกเขานี่ลูกเล็กเนี่ย อันนี้แฟงครับ นะเป็นแฟงนะฮะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับอัปเดตในช่วงที่เขาโตครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับผมก็ เป็นพืชสวนเรานี่แหละนะดูว่า กิ่งก้านเข้าไปตรงโน้นนะครับ นะ ดอกเขาออกเต็มเลยโน้นก็ออกเต็มเลยครับปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ นี่ยอดเขาก็ทานได้นะครับนี่ยอด นะนะแต่ว่าเขามียอดเดียว ไม่เยอะนะครับถ้ามีหลายๆยอดก็ สุดยอดเลยครับทานกับน้ำพริกได้ ใส่แกงได้ครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในช่วงที่เขา โตครับว่าเป็นฟักทองหรือว่าเป็นแฟงกันแน่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ